แผลตรงคิ้วเลย
ไม่ได้เรื่อง
มันเป็นความเฟี้ยวยังไงคะ
เออ
หัวแตกครับอ่า
เออเอาคิ้วคิ้ว
เกิดอะไรขึ้น
ผมอ่ะผมจะออกผมจะออกจากบ้านใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วทีเนี้ยน้องแมวอ่ะจะวิ่งออกมา ผมก็เลยเอาขาหนึ่งอ่ะ
อ่า
เหยียบไว้
เหยียบไว้ยัน
เออ
ประตูไว้
ยันไม่ได้เหยียบหมายถึงว่า
เหยียบแมวเหรอ
ไม่เหยียบประตู
ยันยันตรงประตูไว้ แล้วก็พยายามจะปิด แต่ว่าตอนที่ผมดึงอ่ะหัวผมมันอยู่ตรงนี้อยู่มันก็เลย
โป๊ะ
เปิ้ง
ปิดชนตัวเอง
ก็คือดึงขึ้นมาตีหน้าตัวเองเหรอ
ไม่ใช่มันต้อง
ใช่
อุ้ยมีการคิว
มันต้องไปเลย
ทำไม
มัวมัวแต่
ฟิลตัวเอง
มัวแต่ดูแมว
เออ
ก็คือประตูผิด
แตกเลยไหม
ผมผมผมเองครับผม
เลือดเลือดหยดไปต่อไอ้
เลือดเลือดออกครับเลือด
พี่เจ
ต่อว่ะ
ออกครับเจเจเลือดออกเลือดออกครับ
เจ๊เจ๊ ได้เหรอ
เย็บไหมเย็บไหม
ครับผม
ต้องเย็บไหมฮะ
ถึงขั้นเย็บไหม
ไม่ คือแผลมันไม่ได้ยาว แต่ว่ามันเหมือนมันปริอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเช็ดเช็ดแล้วก็อีกวันหนึ่งแผลมันก็ติด
แล้วได้ไปหาหมอไหมเจเจ
อ่าไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
ไม่กังวลเพราะว่าจะไม่เป็นแผลเป็นหรือว่าอะไรเหรอ
คือมันเป็นแผลเล็กๆหรือยังไงลูก
มันเป็นแผลประมาณเนี้ยครับ
อ๋อก็คือเป็นเหมือนรอยกระแทกแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลึก
คิดว่าน่าน่าจะไม่ลึกครับผม
เราเราโดนตอนเราโดนเราอ้อนไหมอ้อนเหนิงไหม
อ๋อ
หนึ่งไม่อยู่
อ้อนแบบว่าบอกว่าบอกว่าโดนนี่แล้วเออเออเขาว่าไงบ้างไหม
<laughs> อยู่
ซ้ำไหม
หนึ่งก็บอกว่าสมควรครับผม
คือ
สมควร
ปกติเราจะเป็นแบบว่าโก๊ะโก๊ะซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือยังไงพี่เจ
โกโก้ตุ้มตามนี่เหรอ
ไม่ว่าอ่าปกติไม่ไม่ได้เป็นคนโกโก้ซุ่มซ่ามแต่ว่าเหมือนวันนั้นเราเรามัวแต่จะโฟกัสแมวเพราะว่ากลัวเขาออก
อ๋
มันมัน
อะไรเงี้ย
อ
ต้องแรงเบอร์ไหนอะมันถึงจะผลักมาแล้วมันแตกขนาดนั้นได้
ก็
แรงเหมือนกันเนาะ
เหมือนเอาเหมือนเอาเท้าเขี่ยน้องไปแล้วก็ปิดนะครับ
เออ
อ่า
อ๋อ
แล้วเราไม่กังวลหรอเพราะเราแบบมีงานตลอดไปให้คุณ
โมง
หน้า
หมอดูหน่อยเดี๋ยวจะเป็นแผลเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเราต้องใช้ไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแผลหายแล้วค่อยไปให้หมอดูอีกทีครับเผื่อเลเซอร์
ถ้าแผลหายเราก็ไม่ต้องหาหมอแล้วนะ
<laughs> ไม่เผื่อมันเผื่อมันเป็นรอย
เลเซอร์ไง
แผลเป็นได้
แล้วอะไรเลเซอร์เลเซอร์อะไรเงี้ยครับผม
เออ
อ่าแต่ผู้ชาย
อันนี้ก็คือยังไม่ได้ไปหาหมอดูแลตัวเอง
ยังยัง
ปฐมพยาบาลตัวเองไป
ใช่ใช่
ก็คือจะเป็นผู้ชายเราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแผลเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ก็ก็ไม่ไม่ครับ แต่ว่าคือถ้ามันมันชัดจริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม
อ่า
เพราะหน้าเราเอามาหากินไง
ครับผม
ฟาดเคราะห์ไหมถือว่าเป็นฟาดเคราะห์เสียเลือดฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์
ชงไหมชง
ถือว่าทำตัวเองครับผม
ชงไหมปีนี้ชงไหม
ชงไหมปีนี้ชงไหม
ปีนี้ไม่ชงครับ
อ่าปีนี้ไม่ชงปีนี้ดื่มเนาะ
ปีนี้
ชงตัวเองชงตัวเอง ทำตัวเอง
เอออย่างเดียวเลยที่โดนตอนนี้
ครับผม อย่างเดียวเลยที่โดนครับ
แบบนี้ต้องระวังตัวเองมากขึ้นนะบางทีแบบบางทีเรา
เออ
เรา
ผู้ชายบางที
สติ
เราควรจะรอบคอบมากขึ้นครับ
เออสติ
เวลาที่เราทำอะไรเราต้องมีสติ
เออ
นิดนึง
โกรธประตูไหมตอนโดนเสร็จแล้ว
โกรธตัวเองครับโกรธตัว
กำลัง
อ้าว
เอง
จะถามว่าแล้วประตูเป็นไรไหม
โกรธ ประตูแมวตัวเองโกรธใครสุด
โกรธอะไร
โกรธตัวเองสุดครับ
เออ
คือเหนิงเหนิงนอกจากสมน้ำหน้าเราแล้วคือเหนิงเขาไม่ได้ช่วยให้
แต่ไม่กด
เออหนึ่ง
กำลังใจแบบ ถามไถ่เราเลยเหรอ
หนึ่งก็บอกแล้วดีแล้วไม่มีสติต้องโดน
มี
อ่
บ้าง
อ๋อ
า
เขาแค้น
สติมีเลยไหมตอนนี้
โอเค
อะไรนะ
สติกลับมาเลย
ตอนนี้ยังมึนอยู่นิดนึงฮะ
อ่ะ
แต่ปีนี้เป็นปีที่เรางานปังเหมือนกันนะต่อเจเจ
ก็อ่าปีนี้ ก็เรื่อยๆครับผม ก็พยายามตั้งใจทำงานนะครับ
แต่แต่งานเรามีต่อเนื่องแบบไม่ไม่ห่างหายจากหน้าสื่อเลยช่วงนี้
เออวันเว้นวันเลยนะ
ดีแล้วครับ
ดีแล้ว
อ่า
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลูกค้า
ทำไมช่วงนี้รับงานเยอะพี่เจเพราะอะไรเพราะมันงานมันเข้ามาเองแล้วเราต้องรับหรือยังไงลูก
เออทำไมรับงานเยอะจัง
งานเข้ามาเองด้วย แล้วก็ เหมือนกับว่าตอนนี้พอ เรามีบริษัทของตัวเองเราก็ต้องหาเงินเข้าบริษัทด้วยอะไร
อ่
อ่า
เงี้ยใช่
า
ก็พยายามช่วยกันกับเหนิงอยู่ใช่ใช่ครับ
ต้องเมคมันนี่หน่อย
ชื่อหนึ่งคือหาเงินเข้าบริษัทนี้จะเอาเงินไปทำต่อยอดยังไงเจเจ
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าติดตาม
รอติดตาม
รอติดตามครับ
ได้ที่ไหนอ่า ได้ไงเป็นอย่างนี้ไป
ทำไมจะเปิด line up อีกแล้วเหรอ
แสดงว่าเรามีโปรเจกต์อยู่ที่จะทำอะไรสักอย่าง
อ่าเดี๋ยวรอติดตามมาได้ครับทางแบบโซเชียลมีเดียของคาวครับคาวเอนเตอร์เทนเมน
อ๋อ
ใกล้ใกล้
ต์ใช่
แต่ว่าปีนี้มีโปรเจกต์ใหญ่
ยังคะ
ปีนี้อืม คิดว่ามีครับรอติดตามครับผมเพราะว่ามันมันก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่ผมกับเหนิงตั้งใจจะทำอะไรเงี้ย
อ่า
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 ครับผม
ใช่ใช่ใช่ที่เคยบินบินไปนู่นนี่นั่นมาไหม
อเมริกาอะไรอย่างงี้
เกี่ยวข้องไหม
ไม่รู้
เอา
อ่าเลิกลักแล้วหนึ่งเลิกลักแล้วหนึ่ง
อ่า
ไม่ตอบอย่างนี้แล้ว
ไม่รู้เท่ากับ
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 ไม่รู้เท่ากับรู้
เออ
เออ
ไม่รู้
แต่
เอา
เท่ากับ
ฝากฝากด้วยครับ
เราเปิดตัวทีเดียว
เรา
ติดตาม
เราเปิดตัวทีเดียว
เปิดตัวนะ
เดี๋ยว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 รอเปิดทีเดียวครับเดี๋ยวถ้าถ้าเปิดตัวอาจจะ
แน่นอน ได้
เจอพี่ๆอ่า
รบกวนพี่ๆนะครับ
ไม่บอกวันนี้พี่ไม่ไปนะ
ยินดี
บอกวันนี้พี่ไม่มา
เออ
ไม่บอกวันนี้พวกพี่ไม่
วัน
ต้องรีบ
ไป
นี้
บอกต้องรีบบอกพี่วันนี้เลยแล้วพี่จะไป
ถ้าไม่บอกวันนี้พี่ไม่ไปนะ
อะไรนะ
ต้องบอกพี่วัน
ถ้าไม่บอกวันนี้พี่ไม่
วันนี้พี่ไม่ไป
นี้เลย
ไปนะ
เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกที
อ่า
อ่ะโอเค
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจเจ
ขอบคุณครับ
เสิร์ช